Mercedes-Benz SLK250 AMG ปี 2012 ครับ เปิดประทุนสวยๆเลย สปอร์ต ไปดูรอบคัน ป้ายแดงประมาณ 4 ล้าน ตอนนี้เหลือไม่ถึงล้าน รอเลย เปิดประทุนไฟฟ้า ไมล์ 80,000 เท่านั้น เหรียญสวยให้ไปด้วย ล้อแม็กยางใหม่เพิ่งใส่มาขอบ 19 ล้อฟอร์ด ยาง 40 ดักเทลคาร์บอน ด้านหลัง ครบมีเครื่องเสียงหลายแสนอยู่ครับ เจ้าของทำมา บอดี้เดิมๆสวย ภายในเดิมสวยครับ ไมล์ 80,000 เท่านั้น เบาะหนังเบลต์แดง ฟังเสียงเครื่อง ทุกอย่างใช้ได้ปกติหมดครับ ไมล์ 80,000 เครื่องเสียง A Prime เจ้าของบอกทำมาหลายแสนอยู่ นาฬิกา สุด ใช้งานปกติหมดครับ เครื่องเกียร์ครบ แอร์เย็น เอาไปใช้ได้เลยครับ เครื่องเสียง ทรงหล่อๆ เล่มพร้อมเอกสารครบ เครื่องเดิมๆ บอดี้เดิมสวย สนใจติดต่อได้ครับ ดูด้านหลังก่อน สวยๆเลย เปิดราคาเพียง 899,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกมาก ถูกสุดในตลาดแล้ว สนใจติดต่อได้ครับ